สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับพบกับอาจารย์กับช่องพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีครับวันนี้อาจารย์จะมาสรุปเลขให้แล้วนะครับทุกคนพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่จะเสี่ยงโชคลาภหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้แล้วนะอาจารย์ก็จะมาสรุปเลขให้ นะครับว่า แนวทางที่อาจารย์ได้มานะครับตั้งแต่วัน สิ้นปี ยาวมาจนถึงวันนี้ได้เลขอะไร ก็จะนำมานะครับเป็นโชคลาภให้กับทุกคนเพื่อที่จะเป็นแนวทางในวันที่ สิบเจ็ด คือวันพรุ่งนี้นะครับเลขออกวันอาทิตย์เนี่ย สถิติเลขออกวันอาทิตย์เนาะ หรือ เราเราพูดง่ายๆคือว่าเลขสถิติออกวันอาทิตย์เนี่ย จะชอบมีเบิ้ลจะชอบมีเบิ้ลแต่เบิ้ลเนี่ยจะ ตามสถิติเบิ้ลเนี่ยจะมาบนมากกว่านะครับเบิ้ลจะมาบนมากกว่า และเบิ้ลที่ออกมาบ่อยสุด เลขเบิ้ลที่ออกมาบ่อยสุดในวันอาทิตย์ นะครับก็คือเลขที่มาเบิ้ลที่มาออกบ่อยที่สุดเลยก็คือมีมีสี่สี่ นะครับมีสี่สี่นะที่ที่ออกบ่อยนะสี่สี่ก็ออกบ่อยนะครับแล้วก็ สองสองหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยครับนะจะออกในวันอาทิตย์บ่อยมาก นะครับแต่ ถ้าเรามาย้อนสถิตินะครับตั้งแต่ รัฐบาลนะครับรัฐบาลนี้นะครับรัฐบาลนี้นะ ตั้งแต่หวยที่ออกในช่วงของยุครัฐบาลนี้นะครับนะ ที่ออกบ่อยอ่ะออกบ่อยนะครับออกบ่อย ออกบ่อยที่มาแบบว่า เลขเลขที่มาบ่อย สองเก้าเก้าสองเนี่ย สองเก้าเก้าสองในสถิติเนี่ยครับนะในรอบที่มีรัฐบาลนี้มานะครับสองเก้าเก้าสองเนี่ยมาทั้งหมด สิบครั้งนะมาทั้งหมดสิบครั้งนะครับมาทั้งหมดสิบครั้ง นะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนี่ยมามา มา เก้าถึงสิบครั้งเหมือนกันนะครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะครับในรัฐบาลนี้นะครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดมาถึงเก้าถึงสิบครั้งนะครับในรัฐบาลนี้แล้วก็ แปดเก้าเก้าแปด แปดเก้าเก้าแปดในในตั้งแต่รัฐบาลนี้มีมาเนี่ยออกทั้งหมดสิบเอ็ดครั้งนะครับออกทั้งหมดสิบเอ็ดครั้งนะครับเนาะก็ลองพิจารณาดูนะอาจจะมาด้วยนะครับตรงนี้นะแต่แนวทางเลขของอาจารย์วันนี้แนวทางเลขของอาจารย์วันนี้นะครับเนาะ แนวทางเลขของอาจารย์วันนี้นะก็จะมีนี่ครับตอนที่กำลังสวดมนต์อยู่กับคณะลูกศิษย์นะครับตอนที่กำลังสวดมนต์อยู่กับคณะลูกศิษย์ นะเหรียญสิบหล่นลงมาจากปู่ฤาษี นะครับเหรียญสิบเนี่ยเหรียญสิบ หล่นลงมาจากปู่ฤาษีกับแบงค์ยี่สิบหล่นลงมานะครับเหรียญสิบกับแบงค์ยี่สิบแบงค์ยี่สิบ สองศูนย์หรือเปล่าแต่แบงค์ยี่สิบเนี่ยจะมีตัวเลขอยู่นะครับสามตัวท้ายสามตัวท้ายของเลขแบงค์ยี่สิบคือเก้าเจ็ดหก เก้าเจ็ดหกนะครับ แบงค์อ่าเหรียญสิบนะครับเลขเหรียญสิบเป็นพศเท่าไหร่ที่หล่นลงมานะครับเนี่ยที่อาจารย์สวดมนต์นะครับเพิ่งหล่นลงมาปึ้งลิงนะครับนะ นะ สองห้า สองไม่ใช่สองห้าหกหนึ่งสองห้าหกหนึ่งโอ้โหหกหนึ่งวันนี้ เลขดังด้วยวันครูทุกคนพศสองห้าหกหนึ่งแต่อาจารย์ตีง่ายๆเลยเลขแบงค์ยี่สิบก็คือสอง นะ เหรียญสิบก็คือหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งศูนย์บัตรติเถอะพี่น้อง เลขนี้อาจารย์ว่ามาทุกคนสองหนึ่งศูนย์ นะสองหนึ่งศูนย์หรือถ้าใครชอบก็น่าจะเล่นเป็น หกหนึ่งศูนย์ นะหกหนึ่งศูนย์แต่ลองมาคำนวณเลขกันดีกว่าเดี๋ยวขอไว้บอร์ดหน่อยนะครับนะเดี๋ยวอาจารย์ขอไว้บอร์ดเดี๋ยวเรามาจะสรุปเลขกันดีกว่าว่าเลขในวันอาทิตย์ปีพศ หกสี่นี้นะครับซึ่งจะออกเป็นครั้งแรกใน ปีนี้นะครับจะมาเลขอะไร เปิดศักราชใหม่เลขที่มาเน้นแต่ถ้าเป็นเลขดังเลขดังในงวดนี้ก็จะเป็น เลขดังในงวดนี้ก็จะเป็นเลข เลขดังในงวดนี้ก็จะเป็นเลข หนึ่งหกหกหนึ่งเนาะสองเก้าเก้าสอง แปดเก้าเก้าแปดอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หกสองสองหก เนี่ยจะเป็นเลขเลขดังนะที่มันมีข่าวว่าเครื่องบินตกใช่ไหมเครื่องบินตกก็จะเป็นเจ็ดสามเจ็ด หนึ่งสองแปด แล้วก็เสียชีวิตหกสิบสองคนอย่างเงี้ยนะอ่าอันนั้นมันก็จะเป็นเลขดังๆไปนะครับเนาะแต่อันนี้เราจะมาคำนวณนะครับอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเลขมันจะมาอะไรยังไงแต่อันนี้จะเอานะครับว่าเป็นแนวทางที่อาจารย์ขอองค์พ่อพญาเต่านาคราชถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ทำพิธีเสี่ยงโชคขอองค์พ่อพญาเต่านาคราชได้เลขมาก็คือได้เลขมาก็คือนะครับเจ็ดสองห้า นะครับเจ็ดสองห้าหรือหรือห้าเจ็ดสอง ห้าสองเจ็ดก็ทุกคนก็ลองไปกลับเอานะครับนะแล้วพอเลขที่อาจารย์ฝันว่าแม่อาจารย์บอกก็คือแปดหกหนึ่ง แปดหกหนึ่ง นะแปดหกหนึ่ง และเลขนำโชคของอาจารย์ที่อาจารย์ได้มาสร้าง YouTube ใน ครั้งนี้นะครับก็คือสอง เจ็ดหก นะครับสองเจ็ดหก อ่าสองเจ็ดหกอันนี้เลขสามตัวเลขสามตัว นะครับนะเลขสามตัวอ่าก็มาแล้วก็มีเลขแบงค์ยี่สิบที่หล่นลงก็คือ เก้า เจ็ดหกเนี่ยเจ็ดหกมีอีกแล้วทุกคนเจ็ดหกมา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 แบบนี้นะ แล้วก็เลขที่อาจารย์ฝันเห็นไหมที่อาจารย์ฝันว่าอ่าปล่อยที่อาจารย์ฝันถ้าใครได้ดูคลิปก่อนเนาะก่อนหน้านี้นะครับฝันที่อาจารย์ฝันว่ามีกุมารนะครับเป็นเด็กๆนะครับปล่อยโคมแล้วก็ขย่มเล่นกระโดดขึ้นบนโคมเนี่ยนะเหมือนเป็นกุมารไข่เรื่องต่างท่านมาบอกเลขเนี้ยนะแล้วแบงค์ยี่สิบก็หล่นลงแบงค์ยี่สิบก็หล่นลงแล้วก็อาจารย์ก็ไปดูในแบงค์ยี่สิบก็เห็นเป็นเลขหนึ่งศูนย์เนี่ยมันตรงกับแบงค์ยี่สิบที่หล่นลงเมื่อกี้เลยแบงค์ยี่สิบหล่นลงแล้วก็เหรียญสิบหล่นลงทุกคน นะมันก็เป็นเลขสองหนึ่งศูนย์ นี่เป็นเลขสองหนึ่งศูนย์ นะครับนะเพราะฉะนั้นเลขก็ เลขสามตัว เลขสามตัว นะเลขสามตัว ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ นะเลขสามตัวอันนี้เป็นเลขชุดสามตัวนะครับเลขชุดสามตัวทุกคนก็ลองแคปหน้าจอ ไว้นะครับอันนี้เป็นเลขชุดสามตัว อ่านี่เลขชุดสามตัว นะครับเลขชุดสามตัว เลขชุดสองตัวล่ะเลขชุดสองตัวที่เน้นๆเลยที่เราได้มานี่ก็คือนะครับเลขชุดสองตัวก็คือ นะครับเลขชุดสองตัวก็คือสองสองนะครับนะเจ็ดหก นะครับหนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์ห้าหก นะห้าหก อ่าห้าหก ห้าหกแล้วก็ สองห้า นะครับสองห้า อืมสองห้าเจ็ดสองนี่ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมาไหมแต่อาจารย์ตีเป็นสองสอง เจ็ดสอง สองสองนะครับแล้วก็ เลขที่จะมาเด่นอีกตัวหนึ่งอาจารย์จะตีให้ทั้งหมดนะครับมีมีสองสองเจ็ดหกหนึ่งศูนย์ห้าหก สองห้า นะครับสองห้า แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ย อืมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่หน้าหน้าเปอร์เซ็นต์น่าจะมาเพราะว่าในความฝันฝันว่าโคมมันไปตกอยู่บ้านเลขที่เจ็ดสิบสามไงอ่าเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสามอ่า เลขสามตัวแต่ถ้าฟันเน้นๆอาจารย์จะฟันหนึ่งศูนย์ ฟันหนึ่งศูนย์ฟันห้าหกฟันสองห้า อ่านี่แหละอยู่แค่หกตัวนี้ทุกคนเลข ฟันอยู่แค่สองตัวนี้ทุกคน นะฟันสองตัวนี้ นะครับนะเลขสามตัวฟันเลขสามตัวฟันเป็นสองชุดฟันสองเม็ดเลขสามตัวฟันสองเม็ดคือเจ็ดสองห้า กับสองหนึ่งศูนย์ เลขสองตัวฟันหนึ่งศูนย์ สองห้าเจ็ดหก ห้า หก ที่ตัวเด่นๆมีประมาณนี้ครับนี่ในตารางนี่แหละทุกคนก็ลองเอาเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณอาจารย์ก็มาบอกแนวทางประมาณนี้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะ มาอะไรยังไงก็ขอให้ทุกคนเอาเป็นแนวทางใช้วิจารณญาณแต่อาจารย์ก็อยากให้ทุกคนมีโชคลาภเนาะครับเนาะก็อยากให้ทุกคนมีโชคลาภนำไปเสี่ยงทายเป็นโชคเป็นลาภขออำนาจบารมีเทพเทวดาพญานาคราชดวงเศรษฐีนะเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทิศเปิดทางนะขอให้มีโชคนะทุกคนจะได้มีทรัพย์ปัจจัยมีเงินมีทองนะนะใครมีโชคลาภนะขอขอให้ถูกนะทุกคนนะมาถูกแล้วมาช่วยกันสร้างถ้ำนะตอนนี้อาจารย์กำลังสร้างถ้ำนะครับทุกคนนะก็มาช่วยสร้างถ้ำนะขอให้มีโชคนะนะขอให้มีโชคครับได้มา ร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อหินปูนทรายร่วมกับอาจารย์สร้างถ้ำนะอ้าวรวยๆกันครับทุกคน